สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ในการทำความสะอาดกระจกเงาที่หม่นหมองนะครับ ให้กลับมาใสสะอาดสามารถใช้งานได้เหมือนใหม่เลยนะครับ โดยวัสดุอุปกรณ์เราก็มีดังนี้นะครับ
ค่ะสำหรับในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำยาสีฟันนะคะ ที่เราใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ บีบให้ทั่วทาให้ทั่วกระจกเลยนะคะ ทาทาให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็นำทิชชู่มานะคะ เช็ดทำความสะอาดข้างในกระจกค่ะ ตรงที่เราใช้ยาสีฟันทาลงไปนะคะ
แล้วก็เช็ดยาสีฟันออกให้หมดเลยนะครับ
ค่ะเราจะสังเกตเห็นว่ากระจกของเรานะคะ เริ่มจะใสขึ้นเรื่อยๆนะคะ
คราบต่างๆก่อนหน้านี้นะครับ มันก็จะหลุดหายไปนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะใสสะอาดขึ้นนะครับ
เงาเลย
นี่นะครับ แล้วก็จะได้กระจกที่ใสสะอาดนะครับ
ใสสะอาดนะคะ
เหมาะสำหรับการ
เหมือนซื้อใหม่เลยค่ะ
ครับ เหมาะสำหรับการส่องเพื่อที่จะเสริมสวยหรือว่าทำความสะอาดบนใบหน้าของเรานะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราอยากจะให้เพื่อนๆลองเอากลับไปทำที่บ้านดูนะคะ ใช้สำหรับเช็ดกระจกเงาที่บ้านค่ะ
ครับ ก็พวกเราก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ